โอ้ทุกคนวันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่แกะกล่องมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นเจ้า A Dog Yellow A Dog ตัวนี้เลยนี่กล่องของเขาเราแกะไว้รอน้องๆทุกคนแล้วนะคะ นี่ A Dog Yellow Dogs มาพร้อมไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูฐด้วยนะไปก่อนเลยวิ่งไปเล่นเลยค่ะ นี่โอ้ยอุ้ย นี่ ว้าว อ้าว อุ้ย นี่ เอาไม่ชนกันเองดิไปเล่นด้วยกันเดินไปเลย นี่ พี่ไดโนเสาร์ โอ้ ว้าว นี่เลยกำลังเดินมาหาเราอยู่ A dog Yellow A dog นะคะ วู้ฮู้ เอาไปนู่นเลยไปกับเพื่อนเลย อุ้ยดูดิดูดิมัน เล่นกันแล้วพี่ช้าง <laughs> นี่ของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะคะ ใส่ถ่านมีเสียงเดินได้นะคะ นู่นไดโนเสาร์ ว้าวดูดูดู นี่ เย้ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าน่ารักมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย